เอาละครับก็สวัสดีท่านทั้งหลายที่มารับชมนะตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Neptunia Sister with Sister รอบที่แล้วนี่เหมือนว่าฮิสึจะพามาโฮจังไปถามไทยเกี่ยวกับความทรงจำของนางนะ แต่ไม่รู้อีท่าไหนมาโฮจังของเราก็กลายร่างเป็นเทพธิดาแอชเชสไปจนได้ ซึ่งมันมีคำถามในหัวมากเลยว่าถ้าเกิดมาโฮจังเป็นเทพธิดาแอชเชสแล้วเทพธิดาแอชเชสที่เราเจอตอนอยู่ที่ เอ่ออะไรนะ ตอนอยู่ชั้นบนสุดเนี่ย มันใครหรือว่าจะเป็นฝาแฝดของมาโฮก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันต้องมีการตั้งสมมติฐานที่น่าจะ
ここにしますか？無事に戻ってくると
น่าจะ make sense กว่านี้หน่อย
ほっとしますね。
申し訳ありません。マジェコンヌは取り逃がしました。
ฉันต้องขอโทษด้วย ที่ปล่อยมาจิคอนหนีไปได้
そうですか、わかりました。今までも逃げられてはきているので仕方ないですね。
อย่างนี้นี่เอง เธอคงเตรียมทางหนีไว้เรียบร้อยแล้วนะ
さて問題は、真帆さんですね。
ตอนนี้ปัญหาใหม่ของพวกเราก็คือมาโฮ
まさか、マホちゃんが灰色の女神だったなんて。
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่ามาโฮจังเนี่ยจะเป็นเทพธิดาแอชเชสนะ
私たちに嘘ついてた。
งั้นเธอก็โกหกพวกเรามาโดยตลอดงั้นเหรอ
待って、私たちマホちゃんがいる時に灰色の女神とも会ってるよ。
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน แต่ว่าเราก็เห็นเทพธิดาแอชเชสตอนที่มาโฮอยู่กับพวกเราไม่ใช่เหรอ
嘘なんてきっと違うよ。
ยังไงก็ตามหนูไม่คิดว่ามาโฮจังจะโกหกพวกเราหรอกนะ
そうなると灰色の女神は二人いるってことになるわよ。
หรือว่าจะมีเทพธิดาแอชเชสถึงสองคนอย่างนั้นเหรอ
私たちと同じ双子だったり？
บางทีอาจจะเป็นฝาแฝดเหมือนกับพวกเราก็ได้มั้ง
その可能性はあるかも。なんだか魔法のこと知ってる風だったし。
ก็เป็นไปได้อยู่นะ เพราะว่าเทพธิดาเนี่ยก็รู้เกี่ยวกับมาโฮด้วยนี่นะ
犯罪組織とピーシー大陸が結託していたという疑いが出た後で、真帆さんの映像が研究所から見つかったこと。
หลังจากที่พวกเรารู้การเจรจากันระหว่าง เอ ไอ ซี แล้วก็ทวี พี ซี มาตอนนี้เราก็เจอวิดีโอเกี่ยวกับมาโฮในแลบอีก
灰色の女神とマジェコンヌが黒いクリスタルをめぐって争っていたこと。
แถมตอนนี้พวกเราก็รู้แค่ว่าเทพธิดาแอชเชสคนนั้นกับมาจิคอนต่างต่อสู้กันเพื่อแย่งแบล็คคริสตัล
いずれにせよ、真帆さんがスパイである可能性はますます高まったというほかありません。
แต่ยังก็ตาม เรื่องนี้ก็น่าจะพอชัดเจนแล้วว่ามีความเป็นไปได้สูงที่มาโฮจะกลายเป็น spy
イースンさん。でもマホちゃんは記憶喪失で。
คุณฮิตสึแต่ว่ามาโฮจังความจำเสื่อมไม่ใช่เหรอ
今となっては、その記憶喪失が真実かどうかすら怪しくなってきました。
ก็จริงอยู่ ที่ความทรงจำของเธอยังไม่กลับมา ฉันก็เลยลองตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
真帆さんは女神化した。灰色の女神と同じ姿に。それだけは真実です。
แต่ว่าเรื่องที่เรายืนยันได้จริงๆก็คือ เรื่องที่มาโฮสามารถแปลงร่างได้เป็นเทพธิดา และแถมมีหน้าตาเหมือนกับเทพธิดาแอชเชสที่พวกเราเจอกันอีก
そんな、マホちゃんが。
ไม่จริงนะมาโฮจัง
あ、
อ๋อ
マホちゃんが灰色の女神だとしたら、アンリちゃんは。
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่ามาโฮจังเป็นเทพธิดาแอชเชส งั้นไอริ
私、マホちゃんを見に行ってくる。
เดี๋ยวจะไปเช็คมาโฮจังเดี๋ยวนี้แหละ
うん。
真帆、あなたは知ってたの？
มาโฮ เธอรู้อะไรไหม
うん。
อืม
まさかあなたがそうだったなんて、今まで全然気づかなかった。
ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงคนนั้น ฉันยังไม่ทันได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย
ずっとずっと近くにいたのに、すぐにでも手が届く距離にいたのに。
เธออยู่เคียงข้างฉันมาโดยตลอด จนถึงตอนนี้
お父さんとお母さんを殺した私の敵、憎い仇をようやく見つけたわ。
เธอตอนนี้เป็นศัตรูของฉัน เป็นฆาตกรที่ฆ่าพ่อและแม่ของฉัน และทีนี้ฉันก็เจอแล้ว และฉันก็จะแก้แค้น
今、私が二人の仇を取るわ。
เพื่อล้างแค้น
お父さん、
ให้กับครอบครัวของฉัน
お母さん。
คุณพ่อ คุณแม่
うん。うん。うん。ギオチ、アンリー。また、アイス食べようね。うん。
มากินไอศกรีมด้วยกันนะ
なんで、なんでよ。
ทำไม ทำไมกัน
寝言で私の名前なんて、どうせなら命乞いでもしなさいよ。
ทำไมเธอยังเรียกชื่อฉัน ในช่วงที่เธอหลับอยู่ล่ะ ทำไมเธอถึงยังละเมอชื่อของฉันอยู่
マホ、あなたずるいわ。でも私は、
มาโฮ
私は。
แต่นี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ แต่ฉัน ฉันน่ะ
やっぱり許すなんてできない。
จะไม่ยกโทษให้เธอเด็ดขาด
アンリちゃん、その姿は。
ไอ้นี้ร่างนั้นมัน
ネプギア、見られた。
เนปเกียร์เห็นแล้วเธอเห็นฉันแล้ว
そんな、アンリちゃんがエフツーピーだったなんて。
ไม่ไม่จริงนะไอ้นี้คือ เอฟ ทู พี อย่างนั้นเหรอ
こうなったら。
ดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
ダメ
ไม่ได้
ダメだよ、アンリちゃん。マホちゃんは、マホちゃんは。
ไม่ได้หรอกนะไอริจังมาโฮนะมาโฮนะคือ
アンリちゃん、待って。
ไอริเดี๋ยวก่อน
うん。
มาโฮเธอช่วยตื่นทีเถอะ
そんな、アンリちゃんがエフツーピーで、マホちゃんがアンリちゃんの仇だなんて。
นี่มันอะไรกัน ไอริจังเป็น เอฟ ทู พี แถมมาโฮจังก็เป็นคนที่พยายาม คนที่ไอริจะพยายามฆ่า
私、どうすれば。
นี่หนูควรทำยังไงดีล่ะเนี่ย อือหือ นี่มันช็อต peak ในความ peak อีกทีหนึ่งเลย ไอเรื่องมาโฮจังเป็นเทพธิดาไอชีเนี่ยพอเข้าใจได้นะ แต่ไอริที่เป็น เอส ทู พี นี่คือเหนือคาดจริงๆเลยแฮะ โอ้ เกมนี้
ここに行くの？
เกมนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย
ガンショップ巡りでもしようかしら。
はあ。
อย่าว่าแต่ฮิตวาเลยข้าเองก็อยากจะถอนหายใจเหมือนกันเนี่ย นี่มันเรื่องว่าอะไรกันแน่เนี่ย
イースンすっごいため息。
อีสื่อถอนหายใจใหญ่เลยอ่ะ
ため息の一つや二つつきたくもなります。
เฮ้ยคุณช่วยหยุดกังกวนฉันหน่อยได้ไหม
真帆さんが灰色の女神で、それがきっかけでアンリさんが真帆さんを殺そうとして。
ได้ยินข่าวว่ามาโฮจังเป็นธิดาแอคเชส แถมตอนนี้ก็ได้ยินมาว่าอาริพยายามจะฆ่ามาโฮอีก
おまけにアンリさんはエフツーピーで、ルイーでは人が凍結して、一体どうなってるんですか、この世界は。
แถมยิ่งกว่านั้นก็คือไอรีก็เป็น เอฟ ทู พี แถมผู้คนในลูวี่ก็ถูกแช่แข็งอีก ทำไมมันเกิดเรื่องหลายเรื่องอย่างนี้ล่ะคะเนี่ย
イースが切れた。
อิสื่อช็อตไปแล้ว
私だってこれだけのことが続けば頭も抱えたくなります。
มันมีหลายเรื่องเกิดขึ้นในเวลาเดียวอย่างนี้จนทำฉันหัวหมุนไปหมดเลยคะเนี่ย
まあまあ、イース、悩みすぎだよ。頭が疲れた時は甘いものを食べるといいんだよ。
น่าน่าฮิตซือไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้นหรอก หาอะไรหวานๆกินบำรุงสมองหน่อยดีกว่าไหม
ネプテューヌさん。
คุณเนปจูน
はい、角砂糖。
อ่านี่น้ำตาลก้อน
いりません。私はアリですか。
ไม่เอาหรอกค่ะ คิดว่าจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นมดเหรอ
あ、あの、あーしを呼んでるって聞いたんだけど。
อ่า คือฉันได้ยินมีคนเรียกชื่อฉันน่ะ
あ、真帆さん、来てくださいましたか。さあ、どうぞ入ってください。
อะ คุณมาโฮะ คุณมาแล้วเหรอ เข้ามาเลย
はい。
ค่ะ ค่ะ
では、単刀直入に申し上げます。しばらくプラネタワーから出ないでほしいのです。
เอาละ เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา แล้วก็เพื่อสังเกตการณ์คุณ ฉันอยากให้คุณอยู่ข้างในที่ Planet Tower นี้ในช่วงนี้นะ
それは、あーしがスパイかもだから。
เป็นเพราะว่าฉันจะเป็นสปายงั้นเหรอ
正直、その可能性はまだ捨てきれません。ですが、一番の理由はアンリさんのことです。
เอาจริงก็ใช่ แต่ปัญหามันไม่อยู่ที่ตรงนั้นหรอกนะคะ ปัญหามันอยู่ที่ไอริ
あ。
อ๋อ
アンリさんがエフツーピーだった。おそらくマジェコンヌのスパイは彼女だったのでしょう。
ไอริเป็น เอฟ ทู พี และ และดูการแล้ว เธอคนนั้นน่าจะเป็น spy ของมาจิคอน
そしてあなたに、灰色の女神に強い憎しみを抱いている。あなたの身が危険なのです。
และแน่นอนว่าเป้าหมายของคุณไอริก็คือคุณในฐานะที่เป็นเทพธิดาแอชเชส เพราะงั้นตอนนี้ไอริเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตของคุณแน่ๆเลย
はい。わかりました。
ค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว
大丈夫。アンリはネプギアが探してるから、きっと説得して戻ってくるよ。
ไม่ต้องห่วงหรอก เนปเกจะตามหาไอริเอง เพราะงั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเธอ และพาเธอกลับมาเองนะ
明日にはブランさんやルイーの皆さんが到着するので少しドタバタします。
今夜はもうお休みになっては？
อีกอย่างหนึ่งคุณบรันแล้วก็ประชาชนของลูวี่น่าจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ ถึงแม้มันจะยุ่งยากไปหน่อย แต่คุณอาจจะต้องนอนพักฟื้นสำหรับวันพรุ่งนี้นะ
はい、そうします。
ค่ะ
まほちゃん、大丈夫かな？
หวังว่ามาโฮจังจะไม่เป็นไรนะ
あ、ギアちゃん、おはようですよ。
อะ เกียจัง อรุณสวัสดิ์
おはようございます、コンパさん。あの、まほちゃんはどうしてますか？
อะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เออ คุณคอปป้า ว่าแต่มาโฮจังเป็นไงบ้างเหรอ
まだぐっすり寝てるです。また後で出直すところだったです。
ดูเหมือนเธอกำลังหลับอยู่อะนะ ฉันเพิ่งไปเช็คเธอมาเมื่อกี้นี่เองน่ะ
具合悪いんですか？
เอ๊ะ มาโฮจังไม่สบายเหรอ
女神化した時に力を使いすぎたみたいです。
ดูเหมือนว่าเธอจะใช้พลังของตัวเองไปเยอะมากเลยตอนแปลงร่างน่ะ
でも一番は心のダメージだと思うのです。もうそっとしておいてあげるのがいいです。
แต่ฉันคิดว่าเหนือสิ่งอื่นใด ฉันว่าประสบการณ์ในช่วงนี้ทำให้เธอช็อกมากเลยแหละ เพราะงั้นปล่อยให้เธออยู่คนเดียวไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะ
コンパさんがそう言うなら。
อ่า ถ้าคุณพูดว่าอย่างนั้นแล้วก็นะ
あとは私に任せろです。えへん。
ส่วนเรื่องการดูแลรักษาให้เป็นหน้าที่ของฉันเองนะ เอ๊ะ เฮ้
はい。じゃあ私はブランさんの出迎えに行ってきますね。
อืม งั้นหนูจะไปคุยกับคุณบางแล้วกันนะ
いってらっしゃいです。
ไว้กลับมานะ แหม เรื่องราวนี่มันช่างยุ่งวุ่นวายซะเหลือเกิน
ここに行くんですね。ゆっくり休もうね。
ไหนดูสิ ทางบางเป็นไงบ้าง
あ、お姉ちゃん、こっちこっち。
อะ พี่สาว ทางนี้ทางนี้
お姉ちゃん、おかえり。
พี่สาว ยินดีต้อนรับกลับ
ロム、ラム、心配かけてごめんね。
ลอม แลม ขอโทษที่ทำให้สองคนเป็นห่วงนะ
ブラン、おかえり。難民関係はこの人が担当してくれるって。
อ่า ยินดีต้อนรับกลับนะบลัง ส่วนคนที่เหลือเดี๋ยวให้คนของฉันจัดการเองนะ
ブラン様、お疲れ様です。イストワール様より仰せつかってますので、難民の方々の案内は我々にお任せください。
ยินดีต้อนรับกลับครับท่านบลัง ผมได้รับรายงานมาจากคุณทิสโซวาแล้ว เดี๋ยวผมจะนำทางไปที่ศูนย์พักผ่อนเองนะครับ
ありがとう。ルビーの国民たちをよろしくお願いします。
ขอบคุณมาก ฝากดูแลคนของลูวี่ด้วยนะ
私たちも今戻ったわよ。
พวกเราเองก็กลับมาได้เหมือนกัน
まさにナイスタイミングですわね。
มาได้ถูกจังหวะพอดีสินะ
ノワールさんにベールさんもおかえりなさい。
อะ คุณโนวาน แล้วก็คุณบลัง เอ้ย คุณเบล ยินดีต้อนรับ
お姉ちゃんお疲れ様。あの、ラステーションはどうだった？
พี่สาวเหนื่อยหน่อยนะ แล้วทางรัสเซชั่นเป็นไงบ้าง
それについてはこれからブランたちと話すつもり。
ตอนนี้ฉันเองก็ได้ เอ่อ แจ้งเตือนทุกคนแล้วล่ะตอนนี้
ことはルビーだけでは済まないようですわ。
ดูเหมือนว่าปรากฏการณ์นี้มันไม่ได้อยู่กับแค่ลูวี่นะ
ルビーでは凍結現象が国全土に及んで甚大な被害をもたらしていたわ。
ตอนนี้ลูวี่เป็นศูนย์กลางของการกระจาย เอ่อ การกระจายหิมะ แล้วกำลัง เขาเรียกนะ กำลังแพร่ กำลังแพร่ไปยังเมืองต่างอื่นแล้วด้วย
そんなに大勢の犠牲が。じゃあ、ここにたどり着いた人たちは。
ทุกคนได้รับผลกระทบเหรอเนี่ย แล้วพอรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำอ่ะ
彼らがルビーの生き残りのすべてよ。
ไม่รู้หรอก ที่พวกเขาทำได้ตอนนี้ก็คือเอาตัวรอดนะ
そんな、たったこれだけ。
นี่ นี่คือทั้งหมดที่
助かったとしても、中には手や足が凍結したまま元に戻らない人もいる。
ที่ทุกคนที่มานี่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าบางคนก็ถูกน้ำแข็งจับที่แขนหรือไม่ก็ที่ขา และดูแล้วไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นฟูได้เลย
一つだけ分かったことがあって、凍結現象はマジフォンを中心に発生したみたいってことね。
ดู ดูเหมือนว่าปรากฏการณ์แช่แข็งเนี่ย มันจะเกิดศูนย์กลางอยู่ที่อาร์โฟนนะ มาจีโฟน
あとはわからない。元に戻す方法も考えないと。
ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่ฉันคิดตอนนี้คือพยายามจะหาทางให้ทุกคนกลับมาเหมือนเดิม
ラステーションやディーンボックスは被害は出ていないんですか？
ว่าแต่ที่รัสเซชันกับลีนบ็อกเป็นไงบ้าง พวกเขา พวกเขาได้รับความเสียหายบ้างไหม
今のところはね。ただし、ルイーとの国境近くで凍結した動物や植物が見つかってる。
ก็ยังไม่เป็นไรแค่เฉพาะตอนนี้หรอกนะ แต่เท่าที่สำรวจมารู้สึกว่าพวกสัตว์ป่าหรือว่าพืชพันธุ์ที่อยู่ใกล้ๆลูเวียก แล้วกำลังจะเข้าเขตมาตรงนี้เรื่อยๆแล้ว
いずれはプラネテューヌやリーンボックスにも被害が及ぶかもしれませんわね。
ดูจากรัศมีแล้ว มีความเป็นไปได้ที่จะมายังแพลเนตจูนไม่ก็ลินบ็อกซ์ในอนาคตนะ
そうなる前に一刻も早く手を打たないとですね。
งั้นพวกเราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตนี้
ところで、マホやアンリは大丈夫？ユニから大変だったと連絡が来たわ。
ว่าแต่ฝั่งของมาโฮกับไอริเป็นไงบ้าง ยูนี่บอกว่ามันแย่มากเลยนี่
あ、はい。マホちゃんは女神化の影響で疲れて
อ๋อค่ะ
今は眠ってるみたいです。
ตอนนี้มาโฮจังพักผ่อนอยู่ เป็นผลมาจากการแปลงร่างทำให้เธอตอนนี้ สภาพต้องฟื้นพักฟื้นน่ะ
アンリちゃんは。
ส่วนไอริ
しっかりしなさい、ネプギア。
พูดออกมาเถอะนะ เนปเกีย
マホとアンリの間に立てるのはあなたしかいないんだから。
เธอเป็นคนที่ใกล้ชิดระหว่างมาโฮกับไอริที่สุดนะ
ネプギアちゃんならきっと二人を救えますわ。
ฉันรับประกันเลยว่าเธอสามารถช่วยทั้งสองคนได้แน่ๆ
ありがとうございます。ノワールさん、ベールさん。
ขอบคุณนะ คุณโอวาน คุณเบล โอเค สอง มากันครบแล้ว
これでルビーの国民も保護されて、ひとまずは安心して暮らせそうだわ。
เอาละ ในเมื่อประประชากรของลูวี่ปลอดภัยแล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้เราน่าจะไปพักผ่อนอาบน้ำกันก่อนดีกว่านะ
みんな、本当にありがとう。感謝してもしきれないわ。
ทุกคน ฉันขอขอบคุณมากเลย ไม่รู้จะขอบคุณมากพอหรือเปล่า
よかったです、ブランさん。うん
หนูดีใจที่ได้ช่วยนะคุณบลัง
うん、困った時はお互い様だよ。
ใช่ใช่ พวกเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิ
そんなこと言って、ほとんどイストワールとネプギアが手配したんじゃない。
เธอชอบพูดแบบนี้ประจำเลย แต่ท้ายที่สุด ฮิสโตวากับเนปกีก็เป็นคนรับงานหนักสุดอยู่ดีเละ
私だってちゃんと頑張ったよ。
แหมฉันก็ช่วยด้วยนะ
イースンとネプギアが忙しいから、ご飯は自分で出前取って、お風呂の後は自分で髪を乾かして。
อืม ฮิสึกับเนปเกียยุ่งอยู่ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นฉันก็เลยไปสั่งเล็กมาแล้วก็หาอะไรกินด้วยกันนะ
それは常日頃から自分でやりなさいよ。
ไอ้เรื่องที่พูดเนี่ยมันทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอ
そういえば、ブランは何か調べたいことがあって戻っていたのではなかったかしら。
จะว่าไประหว่างที่คุยกันอยู่บลัง เธอพอจะรู้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างระหว่างที่พวกระหว่างที่เธอกลับมา
ええ、そのことね。
ใช่ เรื่องนั้น
実は以前ピーシー大陸から依頼があって、技術提供のために教員が派遣されたことがあったの。
เมื่อหลายวันก่อน ทางทวีปปีซีเหมือนจะส่งคำร้องเกี่ยวกับแชร์เทคโนโลยีอะไรสักอย่าง ฉันก็ส่งเอ่อ staff staff ของ สตาฟของโบสถ์ไปเพื่อไปตรวจสอบนะ
その時の資料を探してきたんだけど。
ฉันก็คิด ฉันก็คิดว่าน่าจะมีเอกสารเกี่ยวกับเรื่องนี้หลงเหลืออยู่ก็เลยกลับไปหาดู
これがその資料ですの？
ว่าแต่อันนี้คืออะไรงั้นเหรอ
シェアクリスタルの生成方法についての技術提供依頼？
เทคโนโลยีที่รับคำขอ แชร์คริสตัลรีฟิเมนต์เหรอ
当時は犯罪組織マジコンヌとの戦いで、世界中で女神の力が必要とされていた。
ในตอนนั้น พวกเราต้องจำเป็นต้องใช้พลังของเทพธิดาทุกคนในการต่อสู้กับ เอ เอส ไอ ซี ใช่ไหมล่ะ
ピーシー大陸にも影響があっただろうから、技術提供はもちろん承認したわ。
ฉันคิดว่าทางทวีปพีซีเองก็คงได้รับผลกระทบด้วย ฉันก็เลยว่าจะใช้ sharing นี้ sharing เทคโนโลยีอันนี้ในการเข้าช่วยนะ
ただ、技術の流出を防ぐために、教祖にはルビーに来てもらって、生成方法を学んでもらうように伝えたの。
ฉันก็อนุมัติไปนะ แต่มีเหมือนมีพวกโรคจิตอะไรบางอย่างที่พยายามคล้ายๆกับพวกโอราเคิล แล้วก็มาที่ลูวี่เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับ Refreshment นี่แหละ
やってきたのは教祖と名乗る人物で、複数人の教員を連れてきたらしいわ。
โอราเคิลที่มาเนี่ย มาพร้อมกับคนของโบสถ์จำนวนมากเลยแหละ
今思えば、これらの技術者は犯罪組織の残党だったのかもしれないわ。
แต่พอมาลองดู รู้สึกว่าวิศวะของฝั่งนู้นเองก็เป็นคนของ เอ เอส ไอ ซี ด้วยนี่นา
何かシェアクリスタルに関する技術を狙っていたんでしょうか？
ก็คือเหมือนพวกเขาจะพยายามที่จะขโมยเทคโนโลยีของแชร์คริสตัลสินะคะ
でもシェアクリスタルは生成するのに長い時間がかかるし、そのままじゃ女神以外には扱えない代物よ。
แต่ว่าการที่จะใช้แชร์คริสตัลได้นั้นน่ะ มันก็ต้องใช้ในพลังงานที่สูง แล้วก็ใช้ได้แค่เฉพาะเทพธิดาอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
そうね。そのはずなんだけど。
ใช่ นั่นก็คืออย่างที่ฉันคิดนั่นแหละ
大変です。皆さん、一大事なのです。
อย่าแย่แล้วค่ะทุกคน ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่แล้ว
コンパさん、一体どうしたんですか？
ก็คุณคอมป้าเกิดอะไรขึ้นเหรอ
まさか、マホちゃんに何か。
หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับมาโฮจัง
は、はい、まさにそれです。
ค่ะ เรื่องใหญ่มาก
眠っていたはずのマホちゃんが部屋からいなくなったのです。
ตอนแรกฉันก็นึกว่ามาโฮจังกำลังหลับอยู่ แต่ตอนนี้เธอไม่อยู่ที่ห้องของเธอแล้วน่ะ
もうマホったら、こんな状況でいなくなったら余計に疑われるのに。
โจมาโฮ ผู้คนก็ยิ่งสงสัยในตัวเธอมากขึ้นนะสิถ้าเกิดว่าเธอหายตัวไปอย่างนี้อ่ะ
ロムちゃん、私たちも探すよ。
ลอม พวกเราต้องตามหาเธอด้วยนะ
うん、かくれんぼで見つけるの得意だもんね。
ฮ่า หนูถนัดเล่นเกมซ่อนแอบ
とにかく手分けして探せるだけ探しましょう。
เอาล่ะ กระจายตัวไปยังสถานที่ที่ทุกคนพอจะไปได้นะ
私、手がかりがないか、マホちゃんの部屋を見てきます。
เดี๋ยวจะไปเช็คที่ห้องของมาโฮจังอีกรอบนึง
マホちゃん、どこに行っちゃったの？
มาโฮ เธอไปไหนกันนะ
ああ、ギアちゃん、探してたです。
อะ เกียจัง ฉันกำลังตามหาอยู่เลย
コンパさん、何かマホちゃんの手がかりを見つけたんですか？
อะ คุณคอมป้า เจอร่องรอยอะไรเกี่ยวกับมาโฮจังบ้างไหม
実はギアちゃんにだけは伝えようと思って。これを見てくださいです。
เออฉันว่า เออเกียร์จังน่าจะรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้ดีนะ ก็เลยเอามาให้เธอน่ะ
これってマホちゃんのマジフォン？が、貸してください。
นี่ นี่มันมือ เอ่อ มาจิโฟนของมาโฮจัง ไหนขอดู ขอ ขอดูหน่อย
よかった、ロックかかってなかった。あれ？この届いてるメッセージって。
อ่ะ เขายังชั่ว ดูเหมือนจะไม่ได้ล็อก แต่เดี๋ยวนะ ข้อความนี้
アンリちゃんからだ。しかもマホちゃんを呼び出してる。
นี่มันข้อความจากอาริจังนี่นะ แถมเธอเรียกมาโฮจังให้ไปพบเจอด้วย
皆さんに知らせた後、マホちゃんがこっそり部屋を抜け出すところに出くわしちゃったです。
อืม หลังจากที่ฉันไปบอกทุกคน ฉันก็ไม่คิด ฉันก็คิดว่ามาโฮจังน่าจะแอบย่องออกจากห้องระหว่างที่ฉันไม่อยู่นะ
その時に、こういう理由だからどうしても行きたいって。
เธอบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเธอก็ไปเลย
本当はギアちゃんにも黙っててほしいって言われたんですけど、やっぱり伝えた方がいいと思って。
เธอบอกฉันว่าให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แต่ฉันคิดว่าน่าจะบอกเกียร์จังน่าจะดีกว่า
本当にありがとう、コンパさん。私、すぐにここへ向かってみます。
ค่ะ ขอบคุณนะคุณป้า เดี๋ยวเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
<laughs> いってらっしゃいですよ、キアちゃん。
แปลกๆนะคอมป้า
あ、ネプギアー。
อะเนปเกีย วะ ไว
ずいぶん急いでましたわね。
ดูเหมือนเธอจะรีบมากเลยนะนั่นน่ะ
どう考えても魔法絡みでしょ。
แสดงว่าต้องรู้อะไรเกี่ยวกับมาโฮจังแน่
そうね。追いかけてみましょう。
ๆใช่ ตามเธอไปเถอะ อืม ไวยิ่งกับแสง แถมไวแบบวิบไปเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราเบรกไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน save ก่อน ไม่ใช่เราเดี๋ยวข้าต้องไปซื้อของซื้ออะไรพวกนี้อีก เพราะเชื่อว่าต้องสู้กับทั้งสองคนแน่ๆเลย เพราะงั้นเตรียมการไว้ก่อน โอเค โอเค ก็สำหรับ Neptunia Sister versus Sister ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวรอบหน้า เราจะไปหามาโฮะแล้วก็ไอริ ดูซิว่าเนปเกียจะสามารถกล่อมได้ไหม ก็ แต่แค่รู้สึกลางๆว่ามันจะจบไป happy ending สิ โอเค ไปเจอกันใหม่ part หน้าเลยกันนะ บ๊ายบาย